คลัตช์จมเอาดื้อๆแบบนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้เอา ขับรถออกไปทำธุระนะพอดีฝนตกด้วยเมื่อวานนี้นะครับจู่ๆนะครับเหยียบคลัตช์แล้วคลัตช์จมนะครับคลัตช์จม คลัตช์จมมันก็ยังพอประคองรถกลับมาได้อยู่นะครับยังพอประคองรถกลับมาได้แต่ถ้าเป็นเบรกจมนะครับงานเข้าเลยนะครับทุกท่านนะก็นะครับการที่ขับมาดีๆแล้วรถของเรามีอาการคลัตช์จมนะบางท่านอาจจะบอกว่า ปั๊มคลัตช์แตก ปั๊มคลัตช์รั่วนะครับน้ำมันคลัตช์หมดนะครับแต่ในเคสนี้เรามาดูกันนะอันนี้น้ำมันเบรกนะอันนี้น้ำมันคลัตช์ นะอันนี้ขออนุญาตใช้ถุงพลาสติกนะ เนี่ยนะครับน้ำมันคลัตช์นะครับน้ำมันคลัตช์เนี่ยนะครับเต็มกระป๋องอยู่เหมือนเดิม นั่นหมายความว่านะครับภายในระบบของตัวรถนั้นนะครับ ระบบคลัตช์ไม่ได้รั่วนะซีลปั๊มคลัตช์ล่างก็ไม่ได้รั่วนะครับแต่มันเป็นสาเหตุมาจากอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะบอกนะก่อนอื่นเลยนะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเข้าไปที่ห้องเก๋งก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปที่ห้องเก๋งก่อนนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเก๋งนะเราจะได้รู้สาเหตุแล้วก็อาการไปพร้อมๆกัน นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราพูดถึงคลัตช์เนี่ยนะครับคลัตช์นะครับ เนี่ยถ้าเราปกติคลัตช์มันจะสูงอยู่แบบนี้ถูกไหม ปกติคลัตช์รถเนี่ยมันสูงอยู่แบบนี้ถ้าเรากดลงไปทีเดียวมันก็จะมีคลัตช์เนี่ยกดไม่ลงนะแต่พอเราย้ำเดี๋ยวย้ำนะครับ เราย้ำเนี่ยย้ำ 2-3 ทีเนี่ยมันจมนะครับ นะครับ โอ้ เนี่ยนะครับ ย้ำ 2-3 ทีมันจมนะครับเมื่อกี้จมอยู่ นะครับบางทีจมบางทีไม่จมนะครับ นะครับมือดันก็ไม่เหมือนเท้าดันนะ เนี่ยจมลงไปเลยเนี่ยจมลงไปติดแป้นเลยนะครับจมลงไปติดแป้นเลยเนี่ยเอานิ้วดันไว้ยังอยู่เลยเนี่ยนะครับมันจมลงไปแบบนี้นะครับถ้ากดลงทีเดียวไม่เป็นไรอันนี้จมแล้วเนี่ยถ้ากดลงไปทีเดียวมันก็ทำงานได้อยู่นะนี่อันนี้จมลงไปแล้ว นะครับโดยที่ตรงนี้นะครับข้างในน้ำมันก็ไม่ได้รั่วนะน้ำมัน ยังคงอยู่เป็นปกตินะครับในเคสกรณีแบบนี้เขาเรียกว่า ยางปั๊มคลัตช์ปลิ้นนะครับถ้าเป็นระบบเบรกน้ำมันเบรกยังคงอยู่ก็เขาเรียกว่ายางปั๊มเบรกปลิ้น นะครับอันนี้นะครับในเคสกรณีแบบนี้อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้า ในกรณีที่เป็นคลัตช์ ในกรณีที่เป็นคลัตช์จมแบบนี้นะครับคลัตช์จมแบบนี้ นะครับคลัตช์จมปั๊มคลัตช์แตกเราจะขับรถมาได้ยังไงนะครับก็เข้าเกียร์ แล้วก็สตาร์ทนะครับเข้าเกียร์แล้วก็สตาร์ทแล้วก็ขับไปเลยตามปกตินั่นแหละนะครับทีนี้พอเราอยากจะเปลี่ยนเกียร์ ให้เราเบิ้ลคันเร่ง ปื้นๆนิดนึง ในขณะที่เราเบิ้ลคันเร่งนะครับในขณะที่เราเบิ้ลคันเร่งเนี่ยนะครับ เบิ้ลแล้วก็เราก็ดึงลงมาใส่เกียร์ตามที่เราอยากจะเข้านั่นแหละนะครับถ้าเราอยากจะเข้าเกียร์ก็เบิ้ลแล้วก็ดันเข้านะครับดันเกียร์เข้านะครับในตำแหน่งที่เกียร์ที่เราต้องการนะครับดันแช่ไว้แล้วก็เหยียบคันเร่งเบิ้ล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  เบิ้ลเบิ้ลคันเร่งนะครับมันก็จะเข้านะครับทุกท่านนะ เราก็สามารถขับมาได้เหมือนกันนะครับทุกท่านแต่เมื่อเราถึงไฟแดงเราทำไง เบิ้ลเบิ้ลแล้วก็ปลดใส่เกียร์ว่างแล้วก็ไหลไปที่ไฟแดงนะครับ พอจะออกจากไฟแดงนะครับให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาไปก่อนนะครับเราก็ดับเครื่องแล้วก็เข้าเกียร์สตาร์ทแล้วก็พุ่งไปเลยนะครับก็สามารถขับได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านอันนี้ต้องฝึกนะต้องฝึกนะ เราต้องใช้เขาเรียกว่าฝีมือทักษะความชำนาญความเคยชินถ้าคุณไม่เคยฝึกคุณก็จะเข้าไม่ได้นะครับถ้ารถมันเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับมันจะเปลี่ยนเกียร์ได้ตามปกติเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เราเลยเพียงแค่ว่าเรานะครับเบิ้ลคันเร่งเนี่ยเบิ้ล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 เนี่ย นะครับเบิ้ลเบิ้ลคันเร่งแล้วก็ดันใส่เลยหรือว่าดันไว้แล้วก็เบิ้ลเบิ้ลคันเร่งมันก็จะเข้านะครับทุกท่านนะอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับแต่ในเคสนี้นะครับเราก็สั่งอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงค่อยมาดูกันนะครับเพราะว่า บอกตามตรงเลยนะว่าซีลปั๊มคลัตช์เนี่ยของไซโคนมันเอามาใส่สตาร์ด้าได้ก็จริงนะครับแต่มันมีซีลเพียงแค่ตัวเดียวแต่ถ้าเป็นสตาร์ด้า2008มันมีซีล2ตัวนะครับซีลตัวในนั่นแหละตัวที่ดันน้ำมันนั่นแหละมันปลิ้นนะครับส่วนซีลกันน้ำมันรั่วมันยังคงอยู่เป็นปกติน้ำมันมันก็เลยไม่รั่วไม่หายนะครับในเคสแบบนี้นะครับก็นะครับเอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะครับก็ รอชมในคลิปหน้าสั่งอะไรอยู่ตอนนี้นะครับทุกท่าน